ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของแมทและแคทนะครับที่ทั้งสองคนซื้อบ้านหลังใหม่หลังเล็กๆแห่งหนึ่ง ในระหว่างย้ายบ้านไปนะครับทั้งคู่ก็ได้พบกับห้องแปลกๆที่ให้พรทางวัตถุมากมายแก่ทั้งคู่ ซึ่งในห้องห้องนี้เนี่ยทั้งคู่จะขออะไรก็ได้หมดเลยนะครับ แต่เนื่องจากแคทเคยแท้งลูกมาแล้วถึง2ครั้งนะครับ สิ่งที่พวกเขาหวังเนี่ยก็คืออยากจะได้ลูก เรามาดูกันนะครับว่าในห้องลึกลับห้องนี้จะสามารถให้ในสิ่งที่ทั้งสองคนขอได้หรือไม่ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Room ซึ่งหนังเรื่องนี้เข้าฉายในปี 2019 นะครับ เอาละครับภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยคู่สามีภรรยาที่ชื่อว่าแมทกับแคท ทั้งคู่เพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อใหม่นะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากชนบทหน่อยๆ ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มทำความสะอาดบ้านและก็เล่นกันสนุกสนานไปด้วย จากนั้นเราจึงได้เรียนรู้นะครับว่าแมทเป็นศิลปินที่กำลังดิ้นรนอยู่ ส่วนทางด้านแคทนั้นก็เป็นนักแปลที่ได้รับค่าตอบแทนต่ำ ดังนั้นทั้งคู่จึงยังไม่มีความมั่นคงทางการเงินนะครับ และบ้านหลังนี้ก็คือบ้านหลังที่ดีที่สุดที่ทั้งคู่สามารถซื้อได้แล้ว ในวันต่อมานะครับแคทก็อยู่ในห้องครัว แล้วก็พบว่ามีนกตัวหนึ่งตายอยู่บนพื้น ส่วนทางด้านแมทนั้นก็ยังเคลียร์เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นอยู่ แล้วก็ไปเจอกับกุญแจรูปไม้กางเขนวินเทจ แคทตัดสินใจที่จะไปฝังนกตัวนั้นนะครับ แต่ทันทีนั้นเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าแมทกำลังโยนเฟอร์นิเจอร์ออกไปนอกหน้าต่าง ในขณะที่เธอหันไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่ตกลงมาจากหน้าต่างนะครับ ทันใดนั้นเธอก็หันกลับมาดูนกของเธอที่เธอกำลังจะฝัง แต่แปลกที่มันหายไปไหนแล้ว และต่อมานะครับในขณะที่ทั้งคู่กำลังลอกวอลเปเปอร์เก่าบนผนังบ้าน แมทก็พบกับประตูสไตล์เก่านะครับที่มีรูกุญแจอยู่ตรงกลาง เขาก็ได้ไปหยิบกุญแจที่เขาพบก่อนหน้านี้จากถังขยะนะครับที่เขาทิ้งไปก่อนหน้านี้แล้ว และเอามาปลดล็อกประตูบานนี้ ข้างในเป็นห้องมืดๆที่ไม่มีไฟนะครับ เขาและแคทก็พยายามที่จะเข้าไปข้างใน แต่ทันใดที่ก้าวขาเข้าไปข้างในนะครับ ไฟก็เริ่มกระพริบทั่วบ้านเลย มันทำให้คู่รักนี้ตกใจกลัวนะครับ จึงรีบโทรไปหาช่างไฟฟ้ามาช่วยเหลือ ในวันรุ่งขึ้นช่างไฟฟ้าก็มาตรวจสอบสายเคเบิลและก็มุ่งหน้าไปที่ห้องใต้ดินพร้อมกับแมท เมื่อพวกเขามาถึงห้องใต้ดินครับ ต่างคนต่างก็ตกใจมาก เมื่อพบว่าสายไฟในห้องใต้ดินนั้นมันเก่า และก็พันกันอย่างแปลกประหลาด ช่างไฟฟ้าก็พูดมาว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในชีวิตมาก่อนในการเป็นช่าง แมทก็ถามว่ามีอะไรที่เขาช่วยได้ไหม แต่ช่างไฟฟ้าก็อธิบายว่ามันซับซ้อนมากเกินไป แต่ก่อนที่ช่างไฟฟ้าจะออกไปนะครับ ช่างไฟฟ้าก็เล่าให้แมทฟังว่าเขารู้สึกแปลกใจมากๆ และช่างก็พูดคำพูดแปลกๆที่บอกว่าบ้านหลังนี้ถูกซื้อไปหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมานานแล้ว แมทก็ยังรู้สึกยังไม่เข้าใจคำพูดของช่างไฟฟ้านะครับว่ามันคืออะไรกัน ช่างไฟฟ้าก็เลยเผยว่าเจ้าของบ้านคนก่อนถูกฆาตกรรม ต่อมาในค่ำคืนนั้นนะครับแมทก็ค้นหาทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปค้นพบเจ้าของบ้านคนก่อน ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้นะครับ โดยชายคนหนึ่งในช่วงทศวรรษ 1970 ในที่สุด